มาเลย นี่เราจะเอาไปเทน้ำอายุประมาณ หกเดือนห้าเดือนนี่แหละห้าเดือนเข้าหกเดือน ก็ปลูกหลังสุพรรณแปลงนี้เดือนหนึ่ง ก็ยาวไปเราตอนนี้กำลังขยายอยู่ อีกสองสามร้อยกอแหละอันนี้ก็ประมาณร้อยกว่ากอ ยาวไปแถวนี้ อ่ะเดี๋ยวห้าเดือน เริ่มเข้าสี เหลืองๆแล้วถ้าแต่ถ้าไม่ลอกกาบก็จะไม่เข้าสีนะ เนี่ยดูนี่ถ้าถ้าไม่ลอกกาบจะสีเขียวนวลๆแบบนี้ ถ้าลอกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ออกเหลือง อันนั้นคือเริ่มลอกแล้ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เอาเดี๋ยววันนี้เราจะตัดไปลองเทสน้ำกันดูเพราะว่าเป็นอ้อยคั้นน้ำที่ เนื้อคล้ายๆสิงคโปร์เนื้อเหมือนเขาเรียกอะไรสำลีอะไรสักอย่างเลย เหมือนนุ่นเหมือนสำลี ตัดเลย เราใช้กรรไกรตัดกิ่งอันเล็ก ตัดจริงๆก็เอากรรไกรอันใหญ่หรือว่าเอามีดก็ได้นะแต่อันนี้เราถืออันนี้มาแล้วก็ เอานี้ตัด อ่าโอเค ลำนี้อายุประมาณห้าเดือนก็ยาวแค่ นี่เขาจะมีรูคล้ายๆสุพรรณนะจะยาวประมาณเมตรกว่าๆแค่นั้นแหละ เราพาไปเทสน้ำก่อน แต่ว่ายังไม่มีเครื่องเทสความหวานก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะชิมให้แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่ามันหวานแค่ไหน อีกอย่างหนึ่งก็คือหลายคน อ่า ถูกแอบอ้างขายมาในนามสุพรรณบุรีห้าศูนย์เพราะมีรูเหมือนกันนะ แต่บอกไว้เลยว่านี่คือเหลืองมาเลยให้ดูดีๆ ทรงลำทรงกอจะตรง ที่ไม่เหมือนกับสุพรรณนะ อ้าวตัดปลายให้ด้วยจ้ะ นั่นเลยไม่ต้องไม่ต้องตัดนี่ไม่ต้องตัดไกลเกินมันไม่หวานหรอก มันจะหวานแค่โคนมันนี่แหละ <laughs> มันเพิ่งห้าเดือนอ่ะโอเค เดี๋ยวเรา ไปเทน้ำกัน เราจะ มา เทสน้ำอ้อยกัน ตัดมาแล้วก็ ทำไมไม่ชัด อ่ะ ให้ดูลักษณะ ตากันชัดๆสำหรับอ้อยเหลืองมาเลย นี่ ขนาดลำก็ พอดี ดูเลย ปอกเปลือกกันด้วยมีด กีวี ออกเสร็จแล้ว อ้อยอายุห้าเดือน ที่จริงแล้วก็ไม่มีใครเขาทดสอบน้ำกันหรอกมั้งอายุเท่านี้ น่าจะทดสอบที่อายุแปดเดือนขึ้นไป แต่นี่เรา อยาก เทน ก็เลยรีบหน่อยนิดนึง ไม่เป็นไร อาจจะออกมาสีไม่สวย ก็ช่างมัน มันอยากรู้อยากลองมันก็ต้องลอง ปอกมาแล้วเนี่ยเขียว นี่คือปอกเปลือกทั้งหมด โดยมีด กีวี อ่านี่คือลำ อ้อยเหลืองมาเลยที่เราปอกกันเมื่อกี้เราจะมาทดสอบดู ไม่รู้ว่าเราไม่ได้ผ่าแต่ลำใหญ่มากอาจจะเครื่องอาจจะลั่นเพราะว่ายังไม่ได้ ปรับเครื่องใหม่อ่ะเอาเลยเปิดเครื่องเลย น้ำเยอะ นี่ <laughs> อาจจะลั่น <laughs> ลั่นจริงด้วย อ่ะรอปิดเครื่องก่อน โอเค อ่ะมาดูสีน้ำกัน อ้อยอายุแค่ห้าเดือนถ้าสีไม่สวยก็ ไม่ว่ากัน แต่ถ้าสวยก็ถือว่าเราประสบผลสำเร็จ แต่เราต้องดูด้วยว่ามันจะเปลี่ยนสีไหม จะทิ้งไว้ประมาณ อ่าเดี๋ยวทิ้งไว้นี่คือน้ำ อ้อยเหลืองมาเลยเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบนาทีเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง <coughs> ผ่านไปแล้วสำหรับยี่สิบนาทีของ น้ำอ้อยเหลืองมาเลย สียังไม่เปลี่ยนเลยนะ คือดูข้างนอกนี่สียังยังยังสวย แต่ไม่รู้จะ แสงไม่พอ สียังสวยอยู่ เหมือนเดิมเลย นี่ นั่น ถือว่าสำหรับอ้อยอายุห้าเดือนกว่าๆนี่ถือว่า ดีมาก โอเคจบการเทสน้ำอ้อย เหลืองมาเลย